มีใครสามารถช่วยได้ก็เราคิดตาม โดยสามัญสำนึกของคนทั่วไปเงินในสมัยนั้นเมื่อประมาณ30กว่าปีอะ200,000 300,000อะหายากมาก
ภูมิใจที่เขาจะพูดตรงนี้ที่เขาจะพูดตรงนี้เรารอภูมิใจไว้เลย
ภูมิใจ ใช่ แล้ว ก็โดยบุญโดยวาสนาโดยอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ
ที่เรามีความสัมพันธ์บุญกัน
ใช่ แล้วอาจารย์ละออก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมเราไปขอบริจาค
มาพี่จะพาไปเอง
ใช่แต่สำหรับ คนใต้อย่างเราเนี่ยจะไปขอใครจะไปขอที่ไหนแล้วจะไปขอยังไงแม้แต่บาทเดียวยังขอใครไม่ได้เลยแต่ครูบอกว่าพี่ทำได้อาจารย์ละออทำได้
นี่ อ่าฮะ
อาจารย์ละออก็เลยพาขอบริจาค
ขับรถพาไปแล้วก็
ทุกซอกทุกมุมทุกข้าราชการพวกพ่อค้าพวกใครที่พอมีเงินที่เราพอจะพูดได้ใช่
มุมเนี่ยคนนี้คนนี้ 100ก็รับ ทุกคนทุกคนเห็นปั๊บอาจารย์ละออสักร้อยได้ไหมมามามา <laughs> สักพันสักหมื่นได้หมดได้หมด
คือได้ หมดนะคะแล้วก็จุดหนึ่งที่เราได้รับความภูมิใจและได้รับความสนับสนุนอย่างมากก็คือคุณวนัสนันท์
ต้องขอขอบคุณ
และก็ท่านอัยการนะคะอันนี้ก็ไม่เคยลืมเลยความประทับใจอันนี้ที่คุณยายพาไปในสมาคมผู้สูงอายุของจังหวัดนครราชสีมานะคะ
โอ้โหขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เอา อาจารย์ไปแนะนำว่าอาจารย์คนนี้นะเป็นคนสอนและนักเรียนสอบได้แต่ทำยังไงนักเรียนจึงจะได้ไปเรียนต่างประเทศ
ท่านอาจารย์ คุณอาจารย์พรพันธ์เนี่ยสุดยอดของการแนะนำการสอนการติวแต่คนนี้แนะสุดยอดในประชาสัมพันธ์ปากดีที่นี่
ในการ หาทุนนะคะท่าน
คุณท่านอัยการเด็ดดวงต้องขอเอ่ยชื่อท่านท่านเป็นชมรมประธานชมรมผู้สูงอายุในจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็
ในสมัยนั้นนะคะแต่ว่าในสมัยนี้ไม่ทราบแล้วนะคะ
ในสมัยนั้นแล้วก็มา ก็มาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าเขาคงคาทีนี้คุณวนัสนันคุณยายวนัสนันนี่ก็
วัด นะคะ ก็มีบ้านพักอยู่ที่นั่น
กับเลขาชื่อคุณแนนนี่ก็มาพักพำนัก เพราะว่าจะมาปฏิบัติธรรมแล้วก็มาสร้างสรรค์ผลงาน ที่นี่มาปลูก
มาปลูกป่า
ป่าให้วัด
อนุรักษ์ป่าให้วัด
ให้พื้นที่แถวนั้น
อืมอืม
แล้วพอก็คุยกับโดยเฉพาะครูออยครูภาษาไทยก็ประทับใจก็
อืมอืมอืม
เลาะเลาะเลาะไปหาพอเลาะไปหาเสร็จแล้วทางนี้พาเด็กสอบได้เราก็ไป
อืม แล้วก็ไป
เอาลองเล่า อยากให้เล่าตอนที่ ก็เพิ่งจำได้นะเพราะว่าตอนนั้นน่ะตัวเองเนี่ยเป็นคนพิธีกรขึ้นเวทีแล้วก็โฟกัสว่าใครจะฟังเราใครจะให้เงินเราแต่คนนี้อาจารย์พรพันธ์นี่เป็นคนไปรับเนื้อเน้นเน้น
ไป ไปไปรับเงินนะคะก็เรียกว่าเขาเรียกว่าเงินทุนสนับสนุนนักเรียนไปเรียนต่างประเทศนะคะก็เป็นบรรยากาศที่ประทับใจมากก็คือว่ามีผู้สูงอายุนี่นั่งเป็นแถวแถวละ2 คนก็มีประมาณห้าแถวก็คือ
อืม อืม
คือคุณยายก็บอกว่าให้เราพานักเรียนไปแนะนำว่าเด็กคนนี้นะที่จะไป
จำไม่ได้เลย
แล้วผู้สูงอายุเนี่ยเขาก็จะเตรียมซองเอาไว้ให้เลยบาง
เราอยู่บนเวที
ใช่บางคนก็ไม่ได้มีซองแต่ให้เงินสด
ยื่นให้เลย
คือบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดมาไม่ได้เตรียมมาแต่เขามีเงินในกระเป๋าพอเขารู้เขาสนับสนุนเด็กนักเรียนเลยเขาก็ให้คนละ300 500 1,000เราก็เดินรับมาเป็นแถวแล้วก็ได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำเลยแล้วก็บอกนักเรียนว่าเธอได้ไปแน่เธอได้ไปต่างประเทศเธอได้เรียนแน่บอกเป็น
อืม ประเทศที่ไป
คือมันเป็นความประทับใจมากนะครับเด็กเด็กคนแรกที่ไปนะคือไปประเทศออสเตรเลียแล้วช่วงที่ครูอิทอยู่ที่โรงเรียนครบุรีนะก็ทำหาทุนประเภทนี้ได้3คนนะคะคนที่สองก็มาที่ประเทศเยอรมันคนที่สามก็ไปประเทศสวีเดน
คนที่สองเนี่ยไปขออีกไม่ได้แล้วอ้าวสอบได้อีกแล้ว
สอบได้นะ
อาจารย์พรพันธ์อาจารย์พรพันธ์นี่
ทำผลงานอีกแล้วสร้างความลำบากใจให้กับอาจารย์ละอออีกแล้ว
สร้าง อาจารย์ละออนี่จะทำยังไงนี่
ได้อีกแล้ว จะทำยังไง
จะทำยังไงในเมื่อไปขอใน โคราชหรือว่าตามที่ต่างๆนี่
ขอมาหมดแล้วล่ะ
ขอหมดอะทำไง
ทำไง
ขอคิดออกอีกเทวดาฟ้าดินขอเทวดาฟ้าดินขอให้ช่วยเราอีกสักครั้งเถอะไปทีนี้คิดออก
อืม อืมอืม
ว่า
ใช่
จะต้องไปที่ศูนย์
แล้วบุก AFS เลย
อืม
AFS เลย
บุก AFS เลยเราบุกเลย
อืม
แล้วก็
นะอืม
เราก็ได้ทุนจาก
AFS แต่ว่าไอ้วิธีการที่จะได้นี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะครับคือเราจะต้องทำ
AFS
portfolio ในส่วนนั้นก็เรียกว่า portfolio
เออ
ไปเสนอผลงานว่านักเรียนคนที่หนึ่งเนี่ย
จากคนแรกเออ
เราประสบผลสำเร็จนะแต่เราได้จากเงินบริจาคคนที่สองเนี่ยเราจะไปขอบริจาคอีก
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเพราะมัน
แต่ก็เอา
มากเกินไปเอาผลงานไปบอกว่า
ผลงานไปเสนอประธาน AFS ที่ศูนย์
S แห่งประเทศไทย
ที่ศูนย์กรุงเทพศูนย์ใหญ่ครูอ้อนี่โอ้โหแบบ
ซูเลอร์
สุดๆสุดๆสุดเลอร์ที่ว่า
โซเลอร์ที่แบบ เข้าปะทะตัวเลยคือ
คน คนนี้แหละต้อง แล้วได้จริงๆ
แล้วได้คือเขาอนุมัติให้เลยนักเรียนคนที่สองก็เลยได้ทุนของ
เราได้ทุน แล้ว
AFS โดยตรงเลย 100%ตรง
ที ในปีที่สองนะทีนี้
อืม
เขาก็
อืม
ประหลาดใจมากว่าทำไมทำเป็น portfolio แล้วก็ท่านประธานนี่บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้สุดยอดดีมากเดี๋ยวขอไปประชุมอะไรเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวจะลงมาคุยรอนะรออยู่ตรงนี้เนาะโอ้ข้าวเช้าเราก็ไม่ได้กินวันนั้นเราไปดักเขา
อืม อืม อืมอืม ใช่ใช่คือไม่ได้กินเลยคือท่านประธาน
อืม
AFS แห่งประเทศไทยนะเขาเห็นผลงานจริงๆคือเรา
โอ้เขาประทับใจมาก
ไม่ได้ไปพูดว่าเอออย่างง้นอย่างนี้แต่เรามีเป็นแฟ้มไปเสนอเลยว่านี่รูปอันนี้นะอันนี้อันนี้นะเขียนวันที่อะไรชัดเจนเลย
อืม ทำไมคิดออก นี่ นี่คิดออกแต่ทางนี้เขาเป็นคนทำเขาเป็นคนทำแล้วก็
ก็เลยได้มา อืม
เราตอนนั้นเราก็ทางเขามีถ่ายรูปเอาไว้เรา
อืม อืมอืม
ก็จัดเลยจัดเต็ม ได้มาที่เยอรมนี
เยอรมัน
คนที่สอง
ก็เป็นความภูมิใจเป็นครั้งที่สอง
อ้ อเป็นการหาเงิน
อืม อืม
จากที่เป็นประชาสัมพันธ์เป็นพิธีกร
อืม อืมใช่
ได้ผลได้ผล
ใช่
เห็นทันตาในชาตินี้เลย
อืม อืม
คนที่สามละลองเล่านิดนึง
คน คนที่สามนี่ก็เป็น
โอ้ยากจนมากลูกศิษย์เราอะนะอ๋อ
ใช่บอกเลยว่าอยากจะ
Können wir um 12 gehen?
ยะ
ยา
Ich habe meinen Kaffee
ยะ ยะ
ยา
noch kurz und dann.
Ja, du kannst Omelette essen.
Ja, hab schon
Okay.
อ่าฮะ
Ja.
warm gemacht.
ยาโอเค
Mhm. Okay.
ดันเอินดัน
อืม อืม แต่ว่าเด็กเขาก็เรียนเก่งอีกแหละเด็กคนเนี้ยคือเรา
คนที่สาม
คืออาจารย์พรพันธ์เนี่ย อาจจะมีเซนส์พิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาเรียกว่าเฟ้นหาช้างเผือกในป่า
คนเก่ง ความฝัน
ความฝันของเราใช่ใช่อืมอืม
ที่เป็นสร้างความฝันเป็นจริง แล้วโอ้โห ต้องไฟนะไม่
ก็เลยได้มาใช่
อันนี้ก็ไม่ยากโอ้ไม่ง่ายเพราะว่าคอนบุรีได้รับสอง
ไม่ง่าย สองอืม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 
ติดติดกันสองทางศูนย์โคราชจะไม่ให้
อืม
สอบมีเด็กสอบได้ที่จะเข้าเกณฑ์ถึงสามคน
ใช่คือ
คือเขาต้องเลือกแหละทีนี้
คือ คือใช่คือมัน
คอนบุรีเขาไม่ให้
ติดกันทุกปีมันก็
2 ปี
เยอะเกินไปอะนะทีนี้มันก็เข้าปีที่สาม
มันเกินไป ก็ขออนุญาตพูดว่าก็ต้องเป็นความคิดของอาจารย์ละออนี่แหละ
ขอบริจาคอีกอืมอืม
ขอ ขอบริจาคแบบว่า
อืม อืม
ขอทุนจากศูนย์โคราชทีนี้เพราะว่าศูนย์ใหญ่ตอนนี้เริ่มรู้แล้วศูนย์โคราชเริ่มรู้แล้วว่ามีทุน
อื ม อืม อืม
ทางศูนย์ก็ไปติดต่อกับศูนย์ใหญ่ทีนี้ครูอ๋อก็บอกว่าเราต้องไปศูนย์ที่โคราช
อืม อืม
แล้วให้เขาออกมาเยี่ยมบ้าน
ใช่ใช่ใช่
ถ้าคุณ นี่แหละครูออเป็นคนคิดครูออเป็นคนคิดว่า
ใช่ใช่ครูบางคนคิดว่า ต้องให้คณะกรรมการ
อืม
AFS ประจำจังหวัดนครราชสีมามาเห็นความจริงของเด็กนักเรียนว่าเขาเรียนเก่งจริงๆแต่เขาไม่มีทุนเลยเพราะงั้นทำยังไงก็ได้ให้เขาศูนย์
จะต้องหนึ่งในสามต้องเป็นคอนบุรี
ใช่ใช่